สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาห.ร.ม.และครน.นะครับแล้วก็ตรงกับแบบฝึกหัดที่ 1.12 ครับคำสั่งครับแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ1ครับแก้วตามีเหรียญ1บาท132เหรียญเหรียญ5บาท154เหรียญเหรียญ10บาท176เหรียญแก้วตาต้องการจัดเงินเหรียญใส่ถุงให้แต่ละถุงมีจำนวนเหรียญเท่าๆกัน และเป็นเหรียญชนิดเดียวกัน โดยให้ได้จำนวนถุงน้อยที่สุด จะจัดได้ทั้งหมดกี่ถุงถุงละกี่เหรียญนะครับ ตรงนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือถามว่าจะจัดได้ทั้งหมดกี่ถุง ถุงละกี่เหรียญนะครับส่วนสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือนี่เลยครับทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีคิดกันนะครับ ถ้าเราต้องการ นะครับให้ได้จำนวนถุงน้อยที่สุดนะครับตรงนี้ก็หมายความว่า เราต้องจัดเงินใส่ถุง ให้แต่ละถุงมีจำนวนมากที่สุดโดยต้องเท่าๆกันด้วยนะครับ นักเรียนเข้าใจนะครับถ้าเราต้องการถุงน้อยๆนะครับให้ถุงให้น้อยที่สุดหมายความว่าเราก็ต้องใส่เหรียญลงไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ว่าแต่ละถุงนั้นต้องจำนวนเหรียญเท่าๆกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเป็นการหาห.ร.ม.ของ132 154แล้วก็176ก็คือหาห.ร.ม.ของเหรียญทั้ง3ชนิดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะสามารถให้เราได้คำตอบตรงนี้ออกมาครับว่าได้ถุงละกี่เหรียญนะครับ ขั้นต่อไปครับเมื่อได้จำนวนถุงโทษทีครับเมื่อได้จำนวนว่าแต่ละถุงนั้นมีกี่เหรียญ นักเรียนก็หาจำนวนถุงต่อครับได้โดยการนำห.ร.ม.ที่หาได้ในขั้นที่1หรือ จำนวนเหรียญที่หาได้ในขั้นที่1ไปหาร จำนวนเหรียญในแต่ละชนิดนะครับก็คือเหรียญบาทเนี่ยมี132เหรียญแล้วก็เอาห.ร.ม.ที่หาได้มาหารนะครับเหรียญบาทมี154เหรียญก็เช่นเดียวกันครับก็นำห.ร.ม.มาหารครับเหรียญ10มี176เหรียญก็นำห.ร.ม.ที่หาได้ในขั้นที่1มาหารนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเริ่มดูวิธีทำกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูขอเขียนไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังคำอธิบายพร้อมๆกันนะครับ วิธีทำครับก็เริ่มจากหาจำนวนเหรียญที่มากที่สุดนะครับ ที่จัดใส่ในแต่ละถุงนะครับโดยการหาห.ร.ม.ของ132 154แล้วก็176นั่นเองนะครับซึ่งการหาห.ร.ม.นั้นนักเรียนอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้แต่อันนี้ครูนำเสนอเป็นวิธีการตั้งหารนั่นเองนะครับ เราก็นำ132 154 176ตั้งหารในคราวเดียวกันนะครับแน่นอนครับเป็นจำนวนคู่ทั้งหมดก็หารด้วย2ลงตัวนะครับครูก็เลือกไม่2มาหารนะครับ ผลหารที่ได้ขั้นแรกก็ตรงนี้66นะครับ77 88นะครับพอมาถึงขั้นนี้ก็นักเรียนก็มองอีกครับว่ามีจำนวนนับใดหรือพิจารณาว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัวนะครับ ซึ่งก็ได้แก่11นั่นเองนะครับ11ไปหาร66ก็รับ6นะครับ หาร77ก็รับ7ครับ หาร 88 ก็รับ 8 ครับ ผลหารที่ได้ตัวนี้เป็น 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ นักเรียนก็พิจารณาว่ามีจำนวนนับใดอีกที่มากกว่า 1 ที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ลงตัวนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าไม่มีแล้วนะครับ มาถึงขั้นนี้นะครับ เราก็จะได้ห.ร.ม.ของทั้ง 3 จำนวนนี้ออกมานะครับ ก็คือนำมาจาก ตัวหารนะครับ ร่วมทั้ง 2 ตัวนี้ก็คือ 2 กับ 11 นะครับนำมาคูณกันครับ2คูณ11 ก็เป็น 22 ครับ แสดงว่าห.ร.ม.ที่เราหาได้ 22 ตรงนี้ คือจำนวนเหรียญที่แก้วตาสามารถจัดใส่ถุงให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือมากที่สุดได้แค่ 22 เหรียญครับ แต่ละถุงแต่ละถุงจะได้ 22 เหรียญนั่นเองนะครับ ทีนี้ขั้นต่อไปครับ ถ้าเราต้องการทราบว่า จะได้กี่ถุง นักเรียนก็คิดต่อดังนี้นะครับ จัดเหรียญ1บาทครับ ได้ก็นำ132 หารด้วย 26 นะครับ ขออภัยครับ หารด้วย 22 นะครับ ได้เท่ากับ 6 ถุงนะครับ เหรียญ5บาทนะครับ ก็ 154 เหรียญหารด้วย 22 นะครับ ก็จะได้ 7 ถุงครับ เหรียญ10 บาทครับ 176 เหรียญครับ จัดใส่ถุงถุงละ 22 ครับ ก็จะจัดได้ 8 ถุงด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตให้ดีครับ จำนวนถุงตรงนี้มันจะสัมพันธ์กับผลหารที่เราหาได้ นะครับ ในตอนที่เราตั้งหารหาห.ร.ม.นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็น เหตุผลที่ว่าทำไมครูถึงเลือกวิธีหารมาในการหาห.ร.ม.นะครับ ก็เพื่อจะทำให้ได้ผลหารตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ เอามาใช้ได้ต่อนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งหารมาอีกทีให้เสียเวลานะครับ ต่อไปครับ เราก็นำถุงแต่ละชนิดนะครับ 6 7 8 มารวมกันก็จะเป็นจำนวนถุงทั้งหมดนะครับ ก็คือ 21 ถุงนั่นเองนะครับ ดังนั้นแก้วตาจะจัดเหรียญใส่ถุงได้ทั้งหมด รวมกันนะครับ 3 ชนิดนะครับ เหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ10 บาท ก็จะได้ 21 ถุงนั่นเอง ถุงละ 22 เหรียญนะครับ ก็ตอบได้แล้วข้อนี้นะครับ สรุปก็คือแก้วตาจะจัดเงินใส่ถุงได้นะครับ 21 ถุงนะครับ ถุงละ 22 เหรียญนั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ